สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ การดื่มกาแฟยามเช้านะครับเพื่อนๆ กาแฟร้อนๆสักถ้วยนะครับก่อนไปทำงาน อ้าวก็ ตัดต้นไม้นะครับ ป่าสวนหน้าบ้าน ต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้นอยู่นี่นะครับโดนถอนไปแล้วเรียบร้อย อยากให้ดูนะครับเพื่อนๆ นี่ เมื่อก่อนมีต้นไม้ใหญ่อยู่นี่หนึ่งต้นนะครับ ตอนนี้เขาโดนตัด ไปแล้วเรียบร้อยนะครับโล่งไปเลยนะครับเพื่อนๆ ถึงจะโล่งแต่ก็ยังดูร่มรื่นอยู่นะครับ ยังดูร่มรื่นอยู่ ร่มรื่นตามธรรมชาติแบบบ้านๆนะครับเพื่อนๆ วันนี้เสียงนกมีน้อยนะครับเพื่อนๆเสียงนกมีน้อย พาชมบรรยากาศบ้านๆนะครับ มานกเสียงนกมาแล้ว <laughs> บรรยากาศหน้าบ้านนะครับเพื่อนๆ เพลินธรรมชาตินะครับด้านหลังอยู่บนต้นขนุน ขายได้นะครับของสิ่งนี้ <laughs> ที่สวยนะครับ โอเค บีบ ทักทายส่งกำลังใจเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ <coughs> ถ้าเราจะรอ เมื่อพร้อมเราก็คงจะต้องรอไปตลอดชีวิต สู้ๆนะครับ ไปทำงานกัน